การเปลี่ยนแก๊สนะคะ สมมุติว่าสองถังสองถังด้านขวาแก๊สหมด เอ่อ คนที่จะมาส่งแก๊สเนี่ย ปกติเราเขาจะสลับตัวนี้ให้ไปอยู่ด้านซ้าย แต่เราก็ต้องเช็คด้วย พอไปอยู่ด้านนู้นแล้ว เขาจะเปลี่ยนแก๊สสองถังนี้ พอเปลี่ยนเสร็จ ก็เช็คว่าทุกวาล์วได้เปิดแล้วหรือยัง ถ้าอย่างนี้แสดงว่าวาล์วเปิดอยู่ วาล์วขนานกับท่อ อย่างนี้ขนานกับท่อเปิดอยู่ อันนี้เปิดอยู่ เช็คว่าวาล์วทุกตัวเปิดอยู่ไหม อันนี้เปิดอยู่ทุกตัว ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นแบบนี้ แสดงว่าแก๊สฝั่งนี้ถูกปิดอยู่ ไม่ได้ ทุกครั้งที่ส่งแก๊สเสร็จต้องเช็คว่าวาล์วเปิด หรือเปล่า
วันนี้เขาก็ต้องเปิดให้เรา
เช็ค เช็ควาล์วตรงหัวถังแก๊สด้วยตรงนี้ว่าจะต้องเปิดด้วย แล้วก็พอส่งแก๊สเสร็จ ให้ถ่ายรูป วาล์วทุกตัวมา เช่นถ่ายรูปหนึ่งชุดตรงนี้กับอีกหนึ่งชุดตรงนี้ ส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยค่ะ ห้องแก๊สลองเช็คความสะอาด แล้วถ้าเกิดว่าสงสัยว่าจะมีหนูให้เอากาวดักหนูมาวาง เพราะไม่งั้นหนูจะมากัดสายแก๊ส พังได้ แล้วก็ทำความสะอาดทุกสัปดาห์